คลิปที่ออกมาค่ะ มันเป็นช่วง intro ที่แบบว่าหนูไม่เคยได้ยินเพลงมาก่อน แล้วก็ไม่เคยดูท่าเต้นมาก่อน แต่ว่าพอหลัง intro เนี่ยจะเป็นเนื้อเพลงเดียวกับที่หนูเคยซ้อมมา แต่ว่าจังหวะแล้วก็ท่าเปลี่ยนคือมันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงที่แบบว่าเขาจะเอ่อลืมส่งฉบับอัปเดตให้หนูแล้วแบบส่งฉบับเก่าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นประการฉะนี้จริงๆหน้าหนูออกเลยหน้าหนูเป็น
เห็นที่เราเต้น อึ้งเลย
ใช่คืออึ้งเลยแล้วก็แบบมองผู้จัดการแล้วเฮ้ยอันนี้หนูแบบยังไงดีนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขึ้นไปแล้วแล้วเหมือนว่าถ่ายทอดสดก็เลยต้องแอบมองคนข้างหน้าแล้วก็แบบหลับตาพอ intro หนูก็ลงมา
อืม
ผู้จัดการก็เลยเอาลงมาเลย เพราะว่ามันจะขายหน้าไปกว่านี้ พอลงมาเราเหมือนเอ่อคนจัดงานก็แบบเข้ามาขอโทษอะไรแล้ว ซึ่งฝั่งหนูแล้วทุกอย่างก็ไม่มีใครติดใจอะไรก็เหมือนก็สนุกดีค่ะ
เป็นจ๋า
แม่พร้อม
พร้อม
พร้อม
พร้อมตอบทุกประเด็น
ค่ะ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งตรงกลางนิดนึงโอเคตรงกลางโอเค
โอเคได้ค่ะ
สามสองหนึ่งไปมาพรีเซนเตอร์นั้นเหมือนกันสำหรับในส่วนงานแบบโฆษณาต่างๆ
จริงๆก็รู้สึกว่ายังมาได้อีกค่ะลุกมาได้อีกเลยค่ะ ยังยังเหลือว่างใช่ค่ะเหลือเยอะเลย
เลยเหรอ ทุกวันนี้เราเหมือนเป็นแบบเจ้าแม่พรีเซนเตอร์นะพี่เหนิง
ไม่ มีคนที่แบบว่าเยอะกว่านี้อีกเยอะค่ะ หนูยังเหลือที่ให้เข้ามาเยอะมากค่ะ
เออ อ๋อเพราะหลายคนสงสัยว่าเหมือนว่าเหนิงก็ไม่ไม่ได้ทำเพลงแสดงก็ไม่ค่อยรับแต่ว่าเหมือนงานหลักเราคืองานพรีเซนเตอร์
อ่า มี มีคนพูดแบบนี้กับหนูเหมือนกันตอนแรกหนูว่า
<laughs>
แต่ว่าเราก็อาจจะมีอะไรที่แบบว่าไปโดนใจลูกค้าจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ในโซเชียลอะไรต่างๆเรา
ใช่ใช่ก็ยังอยากให้มีเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะ
เออ
ยังมีจุดไหนบ้างคะที่ยังไม่ได้เป็น
อีกเยอะเลยเยอะเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกแจงใน story เลยต่อไปเลยใช่ใช่ใช่
อ๋อ จะจะ story บอกจุดเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
ว่าเหลือตรงไหน
วิเหลือเยอะเลยค่ะจริงๆทุกคนแบบเข้ามาได้เลยค่ะสอบถามก่อนได้ค่ะ
เออ เออ
เผื่อบางทีแยกแคป
อ่าราคาเป็นไงแรงไหมราคาต้นเหนิงใจดี
ไม่แรงเลยไม่แรง
น่ารักน่ารัก
ลูกค้าใจไหว
มีแพ็คระยะสั้นระยะยาวเนาะ
ใช่ใช่หลากหลายใช่เพราะว่าเพราะหนูมีแมวเก้าตัวค่ะทุกคนมันก็แบบว่าต้องเลี้ยงปากท้องแมวหนู
ทุกวันนี้คือหาเงินเลี้ยงแมว
ใช่กำลังใจในการตื่นมาทำงาน
จริงปะ จริงไปเนี่ยทุกวันเลยเหรอ
จริงใช่ค่ะ
ทำงานทุกวันนี้คือมองหน้าแมวว่าเดี๋ยวแม่ออกไปหาเงินให้หนูนะลูก
ใช่ตื่นเช้ามาก็เดินทักแมวทุกตัวก่อนออกทำงาน
เออคิดจะมีเพิ่มอีกไหมเก้าตัว
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ
เก้าตัวนี้มันงอกมายังไงพี่เหนิง
คือหนูกะว่าหนูอยากได้แมวอ้อนเพราะว่าเจอะเขาได้มาตัวแรกเราอ้อนเลยหนูก็เลยลองซื้อเรื่อยๆงอกงอกแล้วก็คิดว่าไม่ไม่ไม่ได้แล้วอาจจะเป็นพื้นดวง
เออ อ่า จนกว่าจะอ้อน
แล้วเก้าตัวไม่อ้อนสักตัวเหรอ
ไม่อ้อนเลยค่ะ
หรอได้แต่แมว introvert แมวอะไร
เป็นแมวดุแมว introvert แมวแบบนักเลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
<laughs> แล้วทำไมเราไม่คิดว่าเอองั้นก็ขอเจแบบแบ่งเลี้ยงได้ไหมเพราะของเจไหนขี้อ้อนแล้วก็เอามา
เขาไม่เขาไม่ยอมเขากลัวว่าแบบหนูเอามาแล้วแมวจะนิสัยไม่ดีเพราะว่าอยู่ที่บ้านหนูเป็นแก๊งนักเลงใช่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 
สลับกันอยู่กับเราบ้าง อ๋อ หรือมันอาจจะเป็นที่พื้นดวง
อาจจะเป็นที่หนูด้วย
เออพื้นอะไรของเรา
หรือว่าตัวที่สิบ เออหรือว่าตัวที่สิบมันจะอ้อน
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
ต้องมีถึงขั้นแบบก็คือเป็นแม่บ้านดูแลอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมพี่เหนิงแมว
จริงๆคือมามีอยู่บ้านค่ะ ก็มีพี่ชายแล้วก็มีแบบเหมือนมีพี่แม่บ้านช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่พอเขา introvert เขาก็จะไม่ได้ต้องการมนุษย์อะไรขนาดนั้นใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราทำยังไงบางทีเราอยากฮิวใจอยากเติมแมวอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูอารมณ์เขาว่าแบบว่าเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สงสารเหมือนกันเนาะ
ใช่ เพราะว่าหนูเป็นหนูเข้าบ้านทีไรแมววิ่งหนีหนูหมดเลย
เคยคิดไหมว่าเอ๊ะ ฉันให้ข้าวให้น้ำหาเงินมาดูแลอ่ืมมีทวงบุญคุณไหมแบบ
ใช พูดตลอด
เปิดใจเลยอ่ะเปิดใจคุย
ว่าแบบเออแบบเนรคุณมากๆเลย หนูเป็นคนซื้อนะ หนูแบบเงินทุกอย่างเป็นเงินหนู
เออ
กัด
นั่นแหละคำตอบ
ใช่
เออก็คือพยายามแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้จริง
ใช่ คือคือก่อนหน้าเนี่ยเวลาเห็นหนูออกงานแล้วแบบมีพลาสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแมว
ๆเออเออ ล้วนๆเลยเหรอแสดงว่าเขาง่ำเขาข่วนเราอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตลอดทุกวันนี้ยังเป็น
ตลอดใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ยังรักแมวอยู่
รักมาก เป็นเหมือนแบบ toxic relationship เดียวที่รู้สึกว่าจะอยู่ ใช่
ยังอยากอยู่ในสัมพันธ์นี้
ใช่ อยากอยู่ใช่อยากมีตัวตนในสายตาเขาใช่
อ๋อแล้วพี่เจถามเจไหมว่าเออแบบทำยังไงวิธีไหนอะไรให้แบบแอลเขาแบบอ้อนเราบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
เจ๊บอกว่าเป็นดวงค่ะ
อ๋อโทษเป็นเรื่องดวงไปเลย
ใช่เป็นเรื่องนั้น
พูดดวงพูดเลื่อนอะไรไปเลย
ใช่
เออ
ให้มันผิดที่คนอื่นไปก่อน
อ่าเนาะแต่ถ้าเราถ้าผิดที่เราปุ๊บแล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะผิดล่ะ
ใช่
เออ เออ อ่าถามเรื่องรำหน่อย
ค่ะ
ล่าสุดพี่เหนิงไปรำมา
ใช่โหตื่นเต้นเลยตอบเรื่องนี้โอเคคือคือตอนแรกอ่ะมันก็เอ่อเห็นกระแสแล้วค่ะว่าว่ามันพอมีแต่ว่าก็ไม่ค่อยไม่แน่ใจว่าจะพูดยังไงให้มันแบบว่าไม่กระทบ
เป็นยังไงคะ อืม
ฝั่งฝั่งฝั่งเขาดีอะไรเงี้ยคือ
อ่า
เอ่อแต่ว่าพอเขาออกมาพูดก่อนแล้วรู้สึกว่าโอเคพูดได้คือจริงๆอ่ะ คลิปที่ออกมาค่ะมันเป็นช่วง intro ที่แบบว่าหนูไม่เคยได้ยินเพลงมาก่อนแล้วก็ไม่เคยดูท่าเต้นมาก่อน แต่ว่าพอหลัง intro เนี่ยจะเป็นเนื้อเพลงเดียวกับที่หนูเคยซ้อมมา แต่ว่า
อืม
จังหวะแล้วก็ท่าเปลี่ยน คือมันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงที่แบบว่าเขาจะเอ่อลืมส่งฉบับอัปเดตให้หนูแล้วแบบส่งฉบับเก่าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยเป็นประการฉะนี้
ก็เลยคนก็เลยเห็นคลิปช่วงที่แบบว่าเราไม่ได้รู้ท่าตอนแรกที่เราเราไม่ได้ซ้อมมา
ใช่อันนั้นคือ intro ที่เขาเพิ่มเข้ามาซึ่งหนูไม่เคยได้ยินเพลงแล้วก็ไม่เคยรู้ท่า
เออแล้วตอนวินาทีนั้นตอนเรารำคือแบบอุ๊ยอ้าวไม่ใช่เพลงที่เราเต้น
จริงๆหน้าหนูออกเลยหน้าหนูเป็น
อึ้งเลย
ใช่คืออึ้งเลยแล้วก็แบบมองผู้จัดการแล้วเฮ้ย อันนี้หนูแบบยังไงดีนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อขึ้นไปแล้วแล้วเหมือนเขาถ่ายทอดสดก็เลยต้องแอบมองคนข้างหน้าแล้วก็แบบหลับตา
เออ
ก็คือเป็นแค่ช่วงตอน
เออ
intro เท่านั้นไม่ได้เป็นแบบ
เออพอ
เพลง
intro หนูก็ลงมาผู้จัดการก็เลยเอาลงมาเลยเพราะว่ามันจะขายหน้าไปกว่านี้ <laughs> แต่ว่าพอหลังจากนั้นอะคุณคุณครูที่สอนรำอะค่ะดูก็เลยรู้ว่าอ๋อคือต่อให้มันเป็นเพลงเดียวกันอะแต่ว่าจังหวะแล้วก็ท่าเปลี่ยนก็คืออยู่ก็ไม่น่าจะ
อืม <laughs> อ่า
ก็จะทำเหมือนเดิมอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆพอลงมาเราเหมือนเอ่อคนจัดงานก็แบบเข้ามาขอโทษอะไรแล้วซึ่ง
อ๋อ อืม
ฝั่งหนูแล้วทุกอย่างก็ไม่มีใครติดใจอะไรก็เหมือนก็สนุกดีค่ะ
เออแล้วเกิดให้เขาไปอ่านคอมเมนต์เขาไม่รู้แรงเหมือนกันนะว่าเราอ่ะ
ก็ ก็เห็นใช่แต่ว่าหนูหนูก็รู้สึกว่าแบบ เพราะมันมีเหตุเป็นอุบัติเหตุแบบนี้มันก็เลยเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆหลังจากนั้นหนูก็ไปรำจอยๆกับท่านผู้ว่าแล้วใช่
อ่า
มันมีจังหวะที่แบบเออเราแบบเหมือนคุยแล้วว่าอ๋อมันผิดแต่หนูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไปแบบ ไปแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไปร่วมวงกับเขาใช่ใช่
แต่ตอนนี้มีการรำหรือจะรับอีกไหมคะ
เข็ด
จริงๆก็ทำได้นะคะ แต่ว่าก็คือเราหนูก็ไม่ใช่แบบว่านางรำแหละเรียนครั้งสุดท้ายก็คือแบบมัธยม
อืม
แต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบอยากอยากลองแบบอะไรใหม่ๆเลย
อืมเข็ดไหมพี่เหนิง
ก็ไม่เข็ดนะหนูรู้สึก
ลองอะไรใหม่ๆปุ๊บใหม่จริง
ใหม่จริง
<chuckles>
คือเกิดแต่กับหนูของจริง
เออ
เออเรียกว่าอะไรดีคือหนูว่าหนูอะก็เตรียมตัวเราก็เตรียมตัวไปประมาณนึงแต่ว่าพอมันเกิดอุบัติเหตุมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเราไม่ได้ไม่ได้ตั้งรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เข็ดขนาดนั้นเพราะว่ามันเกิดแต่กับหนูอยู่แล้วอะอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืมอืมแล้วเราเข้าไปอ่านแบบว่าพวกคอมเมนต์อะไรเรามันมีรู้สึกบ้างไหมพี่เหนิงหรือว่าแบบอ้าวไม่เป็นไรเขาเขาไม่เข้าใจสาเหตุที่มันเกิด่ขึ้น
ใช เออจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็แบบ เราก็เข้าใจได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเขาอาจจะแบบไม่ได้รู้เพราะว่าพอหลังงานหนูแบบ
อืม
happy ทีมงาน happy คนเอ่อชาวบ้านดุงที่นั่น happy คนในงาน
อืม
happy หมดก็เลยรู้สึกว่า mission หนูจริงๆมันคือสิ่งนั้นแหละ
อ่า
ใช่ใช่
โอเคเรียบร้อยนะพี่เหนิงนะโอเคขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพี่เหนิงถ่ายรูปนะตรงนี้
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ